แย่แล้วพวกของเราทางหน้าปากซอยต้องการกำลังเสริม มันบอกว่าด่วนด้วย
แต่เมียนมาเพิ่งเอามอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อน้ำแข็งได้ห้านาทีเอง แล้วเราจะไปยังไง
งั้นให้ฉันไปส่งเอง
แต่นายไม่มีรถนี่ไทย
นั่นสิ
เอาน่าบางทีมันอาจจะเร็วกว่ามอไซค์ก็ได้ ฮะ
ช่วยด้วย
ฮะเมื่อไหร่พวกนั้นจะมานะ กัมพูชาเรามาแล้ว
เงียนเงี
ไทย เบาหน่อยไทย
ยน
พี่เจอก็ช่วยฉีดน้ำหน่อยสิครับ
น้ำเย็น เออแม่ดูดิแค่มันทำเอาผื่นขึ้นเต็มเลย
ก็พี่เขาโยนหมวกผมลงน้ำก่อนนี่
ผิดกันสักครู่นั่นแหละ อย่าเกาสิ เดี๋ยวมันลามนะ
ก็มันคันนี่
ที่รักช่วยหยิบคาราไมล์ให้หน่อยได้ไหม
โอเค ต่อจากนี้ก็หยุดเกาซะนะ
ที่รัก นี่ดีแล้วใช่ไหม
อยากกินอะไรก็หยิบมาได้เลยนะไทย
เอิ่มจะกินอะไรดีนะ
เอ่อต้องซื้ออะไรบ้างนะด damage นี่มันอะไรกัน
หืม
ซื้อกลับบ้านได้ไหมนะ
พี่เมกาจับแก้มผมทำไมฮะ
สิงคโปร์ฉันวาดรูปหัวใจมาให้ เออ สวยดี แต่หัวใจจริงๆนะมันต้องแบบนี้นะ
จริงจังเหมือนเดิมเลย
เฮ้ย แว่นฉันตกแล้วนะ
หวัดดีแล
อ้อกไปห่างๆจากตัว
ว
นี่ แอบกินคุกกี้ของฉันไปใช่ไหม
เปล่าสักหน่อย พี่อย่ามาโทษผมคนเดียวสิ
คุกกี้รสอะไร
ช็อกโกแลตหวานๆอร่อยอร่อย
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย พูดมาแบบหน้าตาด้านๆเลยนะ ไอ้น้องเวน สุดท้ายก็ซื้อมาจนได้ เห็นช่วงนี้เขาฮิตกัน ลองสักหน่อยคงไม่เสียหาย ใส่ยากกว่าที่คิดแฮะ ว้าว โคตรเจ๋ง ไทยมันกินไม่ได้นะลูก
เฮ้ยแต่มันน่าอร่อยดีนี่ผมว่านะ
แก้วตาดวงใจของพ่อ เจ้าไปอยู่หนใดกัน
ฉันเห็นอยู่กับหงสาวดีนะ ปล่อยลูกข้าประเดี๋ยวนี้ไอ้หงสา
นั่นพ่อนี่
ถ้าคิดว่าวิ่งตามทันก็ตามมาสิวะ